สวทน เปิดศูนย์อำนวยความสะดวก TalenMobility เพื่อเป็นสื่อกลางเปิดทางให้นักวิจัยภาครัฐ และมหาวิทยาลัยออกสู่ภาคเอกชน โดยขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เป็นแห่งแรกที่ได้ส่งนักวิจัยไปสู่สถานประกอบการแล้ว สำหรับโครงการ TalenMobility นั้น สวทน จะเป็นหน่วยอำนวยความสะดวกให้บริษัทเอกชนในภาคอุตสาหกรรม มารู้จักกับนักวิจัยในสถาบันวิจัยของรัฐ หรือในมหาวิทยาลัย โดยรองศาสตราจารย์ดรพีรพงศ์ทีฆสกุล รองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิตวิทยาลัย กล่าวถึงโครงการศูนย์อำนวยความสะดวก TalenMobility ซึ่งเป็นความร่วมมือของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับสถาบันอุดมศึกษาว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ ถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ทำงานร่วมกับภาคเอกชน โดยเริ่มจากการทำระเบียบมหาวิทยาลัย และเสนอต่อสภามหาวิทยาลัย จากนั้นมหาวิทยาลัยเห็นชอบให้ดำเนินการได้ ซึ่งขณะนี้มีอาจารย์ออกไปช่วยอุตสาหกรรม ด้านเครื่องวัสดุศาสตร์เทคโนโลยีกึ่งโลหะ หนึ่งราย โดยเริ่มดำเนินการโครงการนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้ระเบียบของทางมหาวิทยาลัยจะเปิดโอกาสให้อาจารย์ไปทำงานเต็มเวลาได้ในสถานประกอบการใช้เวลาสูงสุด สอง ปี โดยทำสัญญากับทางมหาวิทยาลัยครั้งละ หนึ่ง ปี แต่อาจมีการยืดหยุ่นไม่อยู่เต็มเวลาได้ ขึ้นอยู่กับการเจรจากับทางบริษัท หรือผู้ประกอบการ โดยทางบริษัทอาจให้นักวิจัยอยู่ที่สถานประกอบการ หรือโรงงานสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ซึ่งบริษัทหรือผู้ประกอบการจะจ่ายค่าตอบแทนให้ทางมหาวิทยาลัย ตามข้อเสนอของ สวทน คือ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า เท่า ส่วนเงินที่ได้นั้น ทางมหาวิทยาลัยจะนำมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้อาจารย์คนนั้น และอีกส่วนคือค่าตอบแทนพิเศษที่อาจารย์ไปอยู่กับทางบริษัทด้วย ด้านดรพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สวทน กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า เอกชนไทยให้ความสนใจลงทุนด้านการทำวิจัยในองค์กรตัวเองมากขึ้น คิดเป็นมูลค่าสูงถึง สองหมื่น ล้านบาท และจะยิ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นทุกหน่วยงานจำเป็นต้องสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมในด้านกำลังคน โดยสถานประกอบการต้องเข้ามาทำความร่วมมือจากภาครัฐ และขอให้นักวิชาการ นักวิจัยไปช่วยงานในบริษัท หรือสถานประกอบการเป็นเวลา สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี หรือ สอง ปี เป็นลักษณะการทำงานเต็มเวลาในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยและสถานประกอบการจะต้องตกลงกันภายใต้เงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาหรือค่าตอบแทนและผลงานทางวิชาการ จบแล้ว